สาวลาวคนนี้สู้ทนหลายปีมาอยู่ไทยแลนด์ จากบ้านมาไกลสุดแสน เพราะความยากแค้นลูกจึงไกลถิ่น นอนดึกตื่นเช้า ลูกสิทนเอา ขอแค่มีกิน สู้ทนชีวิตบ่สิ้น ครอบครัวมีกิน ลูกก็อุ่นใจ
จ้าพี่น้อง นี่สาวน้อยสิไปรถไฟฟ้าเด้พี่น้อง บัดนี้ อยู่สถานีกลางบางซื่อเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สาวน้อยอยู่สถานีกลางบางซื่อ หรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะทุกคน ตอนนี้สาวน้อยสิไปรถไฟฟ้าจ้ะพี่น้อง นั่งรถไฟฟ้าไปสีลมพี่น้อง ไปกับน้องพร น้องพร แหม น้องพรไปไม่รอเลยเนาะ ไปไม่รอเลยนะน้องพรนะ รถไฟฟ้าสีน้ำเงิน รถไฟฟ้าสีน้ำเงิน ไปไหน
ต้องถามเขาไหม
เบิ่งนะใช้ อ่ะเจ๊ลองซื้อเบิ่งเจ๊
มันจะไปไหน
แบบนี้งงเลย ไป
นี่ไง เราซื้อ มันต้องลาดพร้าว รัชดา สุริทิศ อะไรเนี่ย ห้วยขวาง อันนี้ พระราม 9 เพชรบุรี สุขุมวิท อันนี้คลองเตย ลุมพินี สีลม ไกลมากเลยนะ ไกลมาก
ก็ลงสีลม สีลม
สีลม มาใกล้ๆ แยกสยามไปไหน เอาสีลมเหรอ
เออ ซื้อเป็นไหมอะ ลองดูดิ สีลม
อ่านภาษา มันก็เป็นภาษาอังกฤษไปเลย
ไปซื้ออยู่พุ้นก็ได้ คำบ่เป็น <laughs> ຊື້ບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ມາໂຕນີ້ກໍຊື້ບໍ່ເປັນເດ້ບັດນີ້. ຄືກັນແຫຼະ. ນີ້ໆໆ ມາເບິ່ງເດີ ນີ້.
ອັນນັ້ນ ໄປສີລົມເນາະ.
ເອີ ສອງຂັ້ນ.
90 บาท
กี่บาทนะ
90 มันต้องเป็นเหรียญ
มันมีแบงค์เหรอ
หยอดธนบัตร
เออ หยอดก็ได้ ເອົາເງິນເອື້ອຍນັ້ນກໍໄດ້ ແບງ 100 ເອົາໄປໂລດ ມັນມີທອນຢູ່. เออ หยอดเข้าไปสาว ลองดู ไม่ลองเราก็ไม่รู้ ไป โอ้ เก่ง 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 ไปกับน้องพร แปะ ໄປທາງໃດລະບັດນີ້?
ລົງໄກ บ้านห้วยขวาง สวนจตุจักร ออกลาดพร้าว มันเกิดอะไรวะ เราจะไปสีลม
พากันหลงนะสองเอื้อยน้อง นั่งรถใต้ดินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่มานั่งตามคำขอของ FC บางท่านเนาะ เพิ่นบอกว่าไปนั่งรถไฟใต้ดินให้เบิ่งแหน่ คือบ่ไปนั่งรถไฟใต้ดินให้เบิ่งแหน่ MRT เนาะพี่น้องเนาะ เออ นั่ง MRT พี่น้องจ๋า เพราะว่าสาวน้อยบ่เคยนั่งเนาะ สาวน้อยย้านหลงแหม
เราอยู่บางซื่อ
เราอยู่บางซื่อใช่ไหม เบิ่งนะว่ามันสิไปไส
กำแพงเพชรก่อน
แล้ว
สวนจตุจักร
เออ แล้ว
พหลโยธินอะไรเนี่ย
เออ
แล้วก็ลาดพร้าว รัชดาภิเษก สุทธิสารอะไรสักอย่าง แล้วก็เอี้ยว
อ๋อ มันก็สีลมแล้วก็สยามใช่ไหม เฮาก็ไปลงสีลมใช่ไหม
ใช่ โห ตั้งหลายสถานี ห้วยขวาง ศูนย์อะไร พระราม 9 เพชรบุรี สุขุมวิท
พี่น้อง เป็นครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ สิมานั่งรถไฟใต้ดิน BTS เนาะ นั่งอยู่สถานีกลางบางซื่อนะคะพี่น้อง เป็นครั้งแรก มานั่งตามคำขอของ FC บางท่านเนาะ เพิ่นบอกว่าให้สาวน้อยพาไปนั่งรถไฟใต้ดินแหน่พี่น้อง MRT มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแรกก็งงๆ อยู่ มาแล้วนี่ รถไฟใต้ดินเด้อจ้ะพี่น้อง MRT ตื่นเต้น แต่ว่าไกลแฮงเด้นี่ ນັ່ງເລີຍ ນັ່ງເດີ້ ບໍ່ນັ່ງເລີຍ. รถไฟฟ้าสีน้ำเงิน
สถานีต่อไป สถานีกำแพงเพชร ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station กำแพงเพชร Train doors open on the right. ลาดพร้าว ลาดพร้าว โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ลาดพร้าว Station. Please mind the gap between train and platform.
MRT ຄ່າລົດ 90 ບາດພຸ້ນເດີ້ພີ່ນ້ອງ 90 ບາດ.
สถานีต่อไป สถานีรัชดาภิเษก ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station รัชดาภิเษก Train door on the right.
รัชดาภิเษก
สถานีต่อไป สถานีพระราม 9 ประตู จะเปิดทางด้านขวา Next station, พระราม 9. Train doors open on the right. สถานีต่อไป สถานีเพชรบุรี ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปแอร์พอร์ตเรลลิงก์ได้ที่สถานีนี้ Next station, Phetchaburi. Train doors open on the right. Passengers can connect to the
ບໍ່ວ່າໃຕ້ດິນຫຼືບົນດິນ ຄົນກໍຫຼາຍເນາະ. ຄົນຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຊິໃຕ້ດິນຫຼືບົນດິນ.
สถานีต่อไป สถานีสุขุมวิท ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station, สุขุมวิท Train doors open on the right. Passengers can connect to the Green Line
ใช่ไหม
at this station.
สุขุมวิท
สถานีต่อไป สถานีศูนย์สิริกิติ์ ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station, Queen Sirikit Center. Train doors open.
สถานีต่อไป สถานีคลองเตย ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, Khlong Toei. Train doors open on the left.
คลองเตยคลองเตยจ้า สถานีต่อไป เราลงสถานีต่อไปใช่ไหม
สถานีต่อไป สถานีลุมพินี ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, Lumpini. Train doors open on the left.
เนาะ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว ลง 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 มาฮอดแล้ว
สถานีสีลม
สีลม ฮอดแล้ว
สีลม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สีลม Station. Please mind the gap between train and platform.
ว้าว นี่สีลม ไปทางไหนนาง ทางนี้เปล่า
ทางออกคนทางนี้
นี่ บันไดเลื่อนก็มี อยากขึ้นบันไดเลื่อน
ไปปะ
พี่น้องมาฮอดแล้วนี่ รถไฟฟ้าใต้ดินจ้ะพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง ไปแล้ว เห็นบ่พี่น้อง บ่ว่าใต้ดินหรือบนดิน คนก็หลาย เบิ่งเอาประเทศไทย บ่ว่าสิบนดินใต้ดิน รถเมล์ รถอิหยังก็คนก็ใช้บริการหลายพี่น้อง ป๊าดโธ่ <laughs> ป๊าด พี่น้อง เบิ่งเอา สูงคักอีหลี ป๊าด สูงเป็นตาย้านอีหลีพี่น้อง
เท่าไหร่เนี่ย
ป๊าด สุดยอดอีหลี มาตรฐานอีหลีเนาะ ไอเดียคนไทยพี่น้อง สร้างรถไฟใต้ดิน เบิ่งปานใด โคตรสูงเลยพี่น้อง เท่าที่เห็นมานี่ อันนี้สูงสุดแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ แนมลงไปแล้วว่าย้าน ยอดความสูง เบิ่ง สูงอีหลีพี่น้อง จะแม่นสูงคักสูงแน่ เป็นแต่คือ อันใด
รุ่นนี้งาม
เออ รุ่นนี้ก็งาม
โก้ใช่ไหม
ໃສລະສາວ? ทางออก สองเอื้อยน้องไปเบิดมื้อ หลงทางไปนำพี่น้องเอ้ย ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຄົນບໍ່ເຄີຍໄປໃສເນາະ ໄປແຕ່ໝ່ອງບໍ່ເຄີຍໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຢາກໄປຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນເນາະຈ້ະເນາະ ຕາມຄຳຂໍຂອງ FC ເນາະຈ້ະ ກໍຢາກໄປຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ເຮົາໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນເນາະ ບ່ອນໃດບໍ່ເຄີຍໄປກໍໄປເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ເຄີຍໄປ ກໍໄປ ບໍ່ເຄີຍນັ່ງລົດໄຟໃຕ້ດິນກໍນັ່ງພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ສູງເລີຍ ເບິ່ງ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ສູງແຮງ. ຖ່າຍມາ ເລັວໆ ມັນຊິໝົດ ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນເນາະຈ້ະເນາະ. ໃຕ້ດິນເດີ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຄັ້ງແລກໄດ້ຖ່າຍ ໄດ້ມາກັບນ້ອງພອນ. ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ สีลมค่ะพี่น้องคะ สีลมจ้า ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ MRT ກໍຄືໃຕ້ດິນເນາະ BTS ກໍຄືບົນດິນຈ້ະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຊິໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ ເບິ່ງ ຊິໃຫ້ເບິ່ງບັນໄດສູງ ສູງ ສູງເອົາແທ້ວ່າພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ສູງແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພາມານັ່ງແລ້ວເດີ ມາຕາມຄຳຂໍເນາະ ມາຕາມຄຳຂໍ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນສວນລຸມເດີຈ້ະພີ່ນ້ອງจ๋າ ສວນລຸມພິນີຈ້ະພີ່ນ້ອງจ๋າ ນີ້ ສວນລຸມພິນີ. ແລ້ວມາຮອດແລ້ວ ງາມໆ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມ ມີແຕ່ຕຶກ. โอ้ สวยงามมากเลยทุกคน ดูตึกนี้สิทุกคน ເປັນໃດ?
ວ່າຊິແບບຫາເງິນໄປສະຕໍຣີລະຫາຍໄປເລີຍ.
สวยงามพี่น้อง เวอร์วังอลังการ เอ้า ฉันจะรู้ไหม ฉันไม่เคยไปเนาะ แล้วเราจะไปทางไหนวิ?
ເ
ບິ່ງພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມອີ່ຫຼີແມ່ພີ່ນ້ອງ ສີລົມເລີຍພີ່ນ້ອງ ອະລັງການແຮງ.
มันอยู่โซนไหน
ฮะ?
มันอยู่โซนนู้น ต้องออกจากหัวไปฝั่งนั้น ต้องไปออกทางนั้น ຄັນບໍ່ຢາກຂີ່ ມີລົດຂີ່ໄປ ໄປ ໄປ ເຮົາມີຂີ່ລົດກໍຍ່າງໄປເຖິງເຕີບ ໄປ ໄປ ຍ່າງມາພີ້.
ไปถูกนะวิ โอเค ປ້າ ພີ່ນ້ອງ สวยงาม เห็นบ่ สวยงามไหมทุกคน อันนี้คือสวนลุมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า วิ
ไปออกทางບ່ອນປ້າຍລົດເມອະ.
เมใสอีกล่ะ
นั่น ບ່ອນເຈົ້າເມືອບ້ານไง
มันต้องไปทางเฮาเมือบ้านเหรอ
ไม่ ออกประตูใช่ไหม เฮาต้องเดินอ้อมฮั้วมาจนพี้ อยู่ชนพี้
โอ้ นั่งรถไปซะวิเอ้ย
เออ ไปเอามา
พาไปเข้าห้องน้ำก่อนวิ ไม่ไหวแล้ววิเอ้ย มืดพี่น้อง เพราะว่ามันเดิกแล้วเนาะ อีกอย่างมันก็บ่แม่นวันอาทิตย์
มันสิมืดหรือเปล่า
เฮามาค่ำโพดบ่
บ่ได้ค่ำ ธรรมดา
จักโมง
ตอนนี้เหรอ
มีแต่คนอันมาย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ สวนลุมพินีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
2 ทุ่มเลย
ไม่อยากได้ ไม่สวย
สวย
เงียบเหงาว้าเหว่ สุขะ นี่ใช่ละ สุขะอยู่ไส ต่อไปพุ้นบ่ เฮ้ย ไปอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ หั่นละ เวลาไปก็บ่สวยงามเบิ่งเลย ตึก มีแต่ตึกสูงๆ พี่น้อง
ไม่ใช่เบอร์เกียร์จะมีไหม
ไม่มี
อันนี้แหละ รถมันออกนะ
หมายเลขของคุณไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากวันใช้งานหมด กรุณาเติมเงินเพื่อใช้บริการค่ะ
อ้าว ไม่มีเงินเหรอ
เงินมันมีแต่วันมันหมด <laughs> มันยืมวันได้ไหม
ไม่ได้ ต้องเติมเงินใหม่เหรอ
พี่น้องจ๋า สาวน้อยสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้อง สิได้ขอจบคลิปเพียงนี้ คลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป เพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่สาวน้อยได้ลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อย ว่าขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่า สวัสดี สบายดี บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า